ชุมทางดาวทอง
เข้าสู่รูปแบบใหม่ของซีซั่นใหม่ของรายการที่เราจะห่างกันแต่ไม่ห่างไกลเพราะใจเราจะใกล้กันเราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติและสำหรับทุกคนที่เราจะเสิร์ฟความบันเทิงแบบสดใหม่ทุกตอนพร้อมกับการประกวดแบบออนไลน์ที่แลกกับซีซั่นใหม่ลูกทุ่งเสียงทองสายโจ๊ะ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการวาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอส ดี กด สามสิบห้า
สามห้า
ในรายการชุมทางดาวทอง
ชุมทางดาวทองโอ้โห
ในช่วงเทศกาลของการอยู่บ้าน การประกวดบนเวทีแสงสีเสียงอลังการตะการตาที่ไม่สามารถทำในช่วงเทศกาลนี้
ค่ะ
เราจะประกวดต่อโดยการประกวดแบบไม่ต้องเจอตัวประกวดผ่านออนไลน์จากท่านผู้ชมทั่วประเทศที่ออดิชั่นไปเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมาเป็นมิติใหม่ของการจัดงานในอนาคต ซึ่งจะทำให้ทุกท่านปลอดภัย ไมโครโฟนที่จะใช้ออดิชั่นในวันนี้ จะมีการทำความสะอาดทุกครั้งที่ใช้ มีเจ้าที่พร้อมอุปกรณ์แอลกอฮอล์นะฮะพ่นทำความสะอาด แล้วก็นั่งในพื้นที่ตามตำแหน่งที่เราจัดไว้ อย่าเขยื้อนเก้าอี้นะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนนั่งไม่ติดกัน
สำหรับการออดิชั่นเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคมที่มีมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวด เรามีการวัดไข้เช็คประวัติและเว้นระยะห่างอย่างน้อย หนึ่ง เมตร แจกแอลกอฮอล์เจลล้างมือทำความสะอาดใหม่ด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งหลังใช้เสร็จทุกคน และที่สำคัญถ้าเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตบนเวที บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้ หนึ่ง ล้านบาท ถ้าเกิดอุบัติเหตุกระดูกหักบนเวที บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker ร่วมกับกรุงเทพประกันภัยมอบให้ หนึ่งแสน บาท มาดูกันบนเวทีวันนี้จะเป็นใครบ้างน้องพันนิธิชยา นักเรียนชั้นม สาม โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรีที่มาไกลจากพิษณุโลก เห็นแบบนี้ความสามารถเพียบ
หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม มีโจรแปลกปลอมย่องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม่จิตใจหนูหายวับ เพราะหนูเผลอนอนหลับโจรย่องมาจับมาจูบมากอด
หมายเลข หกสิบแปด คุณเปรมประสานเจ้าของกิจการเสื้อผ้าที่ยูเนียนมอลล์ที่มีใจรักในเสียงเพลง
พี่จนคนไร้เงินเดินย่ำโต๊ะน้องบอกว่าโสม
โอเคขอบคุณครับผม หนุ่มมาดเข้มพี่แกะโกวิทเจ้าของกิจการส่วนตัวแถวสวนหลวงนี่เองพี่เขามีความพยายามไปออดิชั่นกับเราหลายที่มีความตั้งใจแบบนี้จะผ่านด่านไปได้หรือเปล่า
เธอลูกเสียเหงฉันเป็นเพียงหลานเจ๊กหวยเธอเป็นคนรวยแต่ฉันนั้นเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นมีเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝันคู่เคียงกับฉันที่เป็นแดนคนโอ้ หา หา หากัน บ่ได้ดอก
เอา แหมถ้าดนตรีสดนะน่าจะมันนะดูนะเนี่ย
จ้องมองกันอยู่ได้ ของใจหรือเปล่าพี่ไอฉันก็แค่นี้ดูสิแค่ผู้หญิง ร่างกายก็อ่อนแอ แต่ใจสิแน่จริงอย่ายิ้มและทำนิ่งแน่จริงดมรักกันมา ดมรักกันมา เอามาเอามาเอามา
คุณตีชัยยาจันทนามนักร้องรับจ้างจากร้านแจ่วฮ้อนคาราโอเกะทั้งร้องเพลงและทำงานโรงพยาบาลถึงจะแน่นขนาดนี้แต่ยังหาเวลาฝึกซ้อมและมาประกวดกับเรา
แกก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทางตื่นละไปละนาคำแพง อย่าลืมเด้อกะตาเสียมดอยไว้กกไว้แจกบางนอแนงมันอาจสิเกิดอยู่ลึก งัดชะงัดชะงัดชะงัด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 อ้าวงัดชะงัดชะงัดชะงัด
ขอบคุณครับผมสำหรับวันนี้คนที่ออดิชั่นจะเข้ารอบหรือเปล่าเรายังไม่รู้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการทั้งสามคนได้แก่อาภูพานเพชรปฐมพรจากสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยพี่โอ่งสลักจิตดวงจันทร์จากสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยและในห้างจาก
ขอบคุณครับผม
Big Love Music พี่สามารถทองขาวต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเราจะมีกระเช้าของขวัญจากผลิตภัณฑ์ตาแม่ครัวตาฉลากทองและตาแม่ครัวฉลากทองมอบให้กับกรรมการทุกคน
คุณผู้ชมต้องคอยติดตามว่าการประกวดของเราจะเข้มข้นแค่ไหนจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับแน่นอนครับวันนี้อันดับแรกเราจะพาไปไหนก่อนครับ
พาไปหาศิลปินรับเชิญของเรา
อุ้ยเดี๋ยวลืมบอกไปถ้ายังกังวลสงสัยอยากติดต่อกับผม
ทำไงอ่ะ
ติดต่อได้คุณไปเพิ่มเพื่อนในไลน์ครับ แอด
นกน้อย
นกน้อย N O K N O I นกน้อยนกน้อย
น้อยเหรอคะน้อย
น้อยไม่ใช่ห้อยครับนก
อ๋อโอเคน้อยนกห้อยปะไม่ใช่
นกน้อยครับผมตัว N นะครับไม่ใช่ตัว
เออ
H ถ้าเป็นตัว H จะนกห้อยนะครับแต่อันนี้เป็นนกน้อย
เออนะ
นะอันเนี้ยแล้วก็จะเจอผมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงส่งอะไรมาก็ถึงผมหมด
อ่า
แล้วผมมีอะไรผมก็จะให้ท่านหมดเหมือนกันนะ
มา
อ่ะ
เอาล่ะวันนี้นะคะเราจะ
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ
นี่ โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกันนะคะ
เราจะเลิกคบ
แล้วคบ
ไม่ติดต่อ
ไม่ติดต่อ
กับคนเก่าหันไปติดต่อคนใหม่
ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ คือตอนนี้เราหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่บ้านแล้วรายการเรานั่งระยะห่างกันเป็นเมตร
ถูกต้องนี่ที่มองทีมงานนี่ห่างกันนะไม่มีใครใกล้กัน
นี่ยังดีนะผมยังเจอคุณนะปกติผมไม่เจอใครเลยนะ
คุณไม่เจอใครเลยเหรอ
ผมตัวคนเดียวอยู่หน้ากระจกคุยกระจกทุกวันนี้มีความสุขดีมันไม่เคยหนีผมไปไหนเลยครับ
ใช่อันนี้ไม่ได้เชื้อโควิดนะคะคุณผู้ชม <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
คืออยากจะแนะนำว่าบางทีแล้วเนี่ยท่ามกลางความตึงเครียดเราควรจะพักผ่อนสมอง
ค่ะ
และทำให้เรานั้นเกิดประจุไฟฟ้าในสมองช็อตตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดทำให้คิดออกว่า
อืม
เราจะอยู่กันทุกรูปแบบเราจะกอดคอกันสู้ภาวะวิกฤตอันนี้ให้มันผ่านพ้นไป และวันนี้นอกจากการประกวดของเราจะผ่านออนไลน์แล้วเราก็จะมีแขกรับเชิญผ่านออนไลน์วันนี้ก็คือคุณดีมาอยู่เรา
ครับผมวันนี้ คุณดาวมยุรีรีรี้
เย โทรเลยโทรเลย
พอเลย สวัสดีค่ะพี่ดาวมาแล้วสวัสดีค่ะ
อ้าวพี่ดาวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ดาว โอ้ยสวยกว่าตัวจริงเอ้ยไม่ใช่ตัวจริงสวยกว่าในทีวี
คิดถึงจังเลย เออ
เอ้ยหน้าใสมากๆไปทำอะไรมา
มีเวลาพักผ่อนอยู่บ้านเยอะค่ะพี่นกขา
ถามอะไรตรงๆได้ไหม
ได้ค่ะถามว่าอะไรคะ
มีเด็กกินมั้งไหม
โอ้ยไม่แต่เป็นข่าวไม่มีหรอก
อืมหนูเห็นข่าวเยอะแยะ
ตอนนี้โสดค่ะโสดตอนโสดไม่มีใครรู้ ตอนเจ้าชู้รู้ทั้งเมือง
คือคือคืองี้นะคืองี้พี่ดาวพี่ดาวเนี่ยเป็นโจทย์ทางสังคมมากเลยว่าคุณเนี่ยเป็นคนชอบเด็กจริงหรือเปล่า
จดยังไงอะ เออ
พี่นกดาวน่ะแค่เป็นข่าวนะแค่เป็นข่าวแต่ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ได้สักคน
แล้วมันมันจะผิดไหมถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้วเราชอบเพศตรงข้ามที่อายุน้อยกว่าในความคิดเห็นของคุณอ่ะ
เออ เออ
จริงๆดาวเลยนะคะดาวไม่ได้ชอบเด็กเลยนะ
เฮ้ย
ดาวชอบผู้ใหญ่ ชอบชอบผู้ชายที่ผู้ใหญ่กว่าดูแลรับผิดชอบเราได้
ผู้ใหญ่กว่านี่มันใหญ่ขนาดไหน
คือเป็นผู้ใหญ่กว่าเรา มันก็มีบ้างนิดหน่อยแบบว่าโอเคเข้ามาชอบเราก็โอเคเราก็คุยแต่ว่าก็ต้องดูอ่ะดาวถามพี่นกหน่อยทำไมพี่นกชอบเด็กอ่ะ
โอ้ โอ้แทนแท แทนแทนแทน
ผมเป็นคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพ
อ๋อ
เป็นภูมิแพ้เป็นหอบเป็นไซนัสเป็นหลายอย่าง
คุณเป็นอะไร อ๋อ อ๋อ
เด็กช่วยได้เหรอคะ
ไม่ใช่ผมก็อยากมีคนพยุงไง
อ๋อตายแล้วทั้งคู่อ่ะเนี่ยทั้งคู่อ่ะ
คือถ้าคนจะจีบคุณต้องจีบยังไง
เออ
ดาวก็มองว่าหนึ่งเจ้าชู้ไหมสองเอ่อเขาเรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ไหมเข้าใจเข้าใจเราไหมแล้วก็เอ่อขี้หึงไหมอะไรเงี้ยดาวดูแหละเยอะมากพี่นกพอสองเราเราเรามีลูกอะไรเงี้ย
คือดู
อืมเขารับได้ปะล่ะ
ดูเยอะหรือว่าเรื่องมากมันสองประเด็น
พิจารณาเนาะอ๋อ
ดูเยอะกับเรื่องมากไหม
พิจารณามันก็เลยแบบอีกอย่างหนึ่งอะพี่นกธรรมะจัดสรรให้เราเองใครจะเข้ามาในชีวิตเราแต่เข้าเข้ามาแล้ว
อ่ะ
มาคุยได้ได้ไม่นานน่ะเขาต้องมีสิ่งที่ออกไป
นี่ยาวอ่ะเรื่องยาวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ธรรมะจะไปเกี่ยวอะไรกับเรื่องคู่ธรรมะจะไปจัดสรรได้ด้วยเหรอสงสัยต้องนั่งทางในคุยกันแล้วมั้งเนี่ย
เออ ใช่ ตอนนี้กำลังรู้สึกว่าตัวเองทำรายการที่เกี่ยวกับ
พี่นกดาวเชื่อเรื่องธรรมะ
ฮะ
อืม
เชื่อเรื่องศีลเสมอกันใครจะเข้ามาโอเคอาจจะเข้ามาได้ไม่เดือนสองเดือนบางถ้าถ้าไม่โอเคเขาจะต้องมีอันเป็นต้องออกไปจากชีวิตเรา
อ่านะ
โอ้โหแต่ก็เดือนสองเดือนเลยนะ
ก็นานก็ได้อยู่เนาะเข้าเรื่อง
เอาเอางี้เอางี้พี่ดาว
เออ
คุณดาวจะสะดวกไหมถ้าจะกลับเป็นกล้องหลังอ่ะแล้วก็โชว์ตัวบ้านสักนิดนึง <laughs> อยากเห็นบ้านดาวมยุรีอ่ะ
อ่า โอ้ อันนี้เราไม่ได้เตรียมไว้นะ
เอาถ่ายอย่างนี้ให้ดูได้ไหม
อ่ะได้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 อันนี้ใครลูกลูกอยู่ไหนลูกไหนลูกอยู่ไหน
อ่าอ่าได้ได้ได้
นี่ก็คือบ้านในบ้านในบ้านนะคะ
น้องเฟสอยู่ไหนลูกสาวลูกสาวอยู่ไหน
ลูกสาวอยู่ข้างบนแล้วค่ะเมื่อกี้นั่งอยู่ข้างล่างขึ้นไปข้างบนแล้วแล้วก็นี่หน้าบ้านเดี๋ยวให้ดูหน้าบ้านก็โอเคบางทีก็ปลูกต้นไม้
อ๋อ
เออเดินออกมาเลย
โอ้ยบ้านใหญ่อะโอ้โห
อุ้ยบ้านใหญ่ หลังเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ปกติหน้าบ้านเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างกว้างขนาดนี้
ออกกำลังกายหน้าบ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้ค่ะพี่น้องปลูกสวนจัดสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม
อ๋อคือรู้รู้จักกันมานานและคุณดาววิลีเป็นศิลปินลูกทุ่งคนแรกที่สร้างทีมแดนเซอร์และท่าขายเป็นของตัวเอง
ที่ เออ
มีทีมแดนเซอร์เป็นของตัวเองปัจจุบันนี้ตอนนี้อยู่บ้านกันหมดเลยลำบากไหมครับแดนเซอร์ลำบากไหมครับ
ช่วงนี้มันอาจจะเริ่มแรกแต่ถ้าไปเป็นเดือนสองเดือนทุกคนลำบากแน่นอนค่ะพี่น้อง
มูลนิธิแอดนกน้อย
ลอง add ไปที่นกน้อยครับผมช่วยเหลือได้
บอก
หนูเป็นน้องอยู่หนูแอดได้ไหม
ไม่
เออพี่ดาวถามว่าพี่ดาวแอด
จะจะลาออกจากไลน์ Official ก็ไอ้นี้แหละ
เออ
อันเนี้ยไลน์ไปที่อันนี้นะอันนี้คิดดูแล้วกันว่าผมจริงจังขนาดไหน
อ่ะ จริงจัง
ทำเป็นป้ายขึ้นมาเลยอ่ะ
นั่นไง
เออ
นะก็ยังไงก็คุณผู้ชมไม่ใช่แค่พี่ดาวนะคุณผู้ชมทุกท่านรบกวน add ไลน์กันเข้ามาด้วยนะคะแอดนกน้อยนะคะไม่ใช่นกห้อยนะคะ
เออนกน้อยนะฮะอ่ะดูดีๆนะ
โอเค
เฮ้ย ตาสวยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
โอ้ ดวงตาแบบ
วาวมากเลยตาวาวมากเลยคุณอ่ะ
ตอนนี้อยู่บ้านค่ะที่หน้าตาสดชื่นสดใสนี่เพราะว่ามีเวลาอยู่บ้านกินแล้วก็นอน <laughs> นอนแล้วก็ตื่นไปออกกำลังกายออกกำลังกายเสร็จแล้วเข้าเข้าซาวน่าเข้าซาวน่าเสร็จเสร็จแล้วก็ว่างๆไงคะก็เปิดวักกะบูช่องเจ็ดเลยนะคะอืมโหลดมาแล้วโหลดมาแล้ว
โหลดมาแล้วใช่ไหมเอาล่ะพี่ดาวเดี๋ยววันนี้ถือพี่ดาวแขกรับเชิญ
เลิศ ใช
ผม่จะเชิญพี่ดาวเนี่ยมาร้องเพลงให้กำลังใจท่านผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
พี่ดาวเตรียมตัวร้องเพลงนะเตรียมเพลงอะไรไว้
ได้ค่ะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะเดี๋ยวเลือกเพลงก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้อง
เออเดี๋ยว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  ในระหว่างนี้ผมขอพักไปให้ผู้สนับสนุนที่ทำให้รายการเราสร้างความสุขให้กับคนไทยแบบกอดคอกันสู้กับโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ถูกต้อง
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนที่ทำให้รายการเราเกิดขึ้นมาได้
ค่ะ
บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัดที่โด่งดังในเรื่องของประกันโควิดนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทองนะฮะด้านนี้ก็มีเนสกิฟแบล็คคอฟฟี่ลอรีอัลดีวัตลิฟ
แบล็คคอฟฟี่ มีเอ่อลอรีเอะด้วยนะฮะแล้วช่วงหน้าค่อยมาฟังพี่ดาวร้องเพลงกันสักครู่ค่ะ
ฉันมันโง่ดักด
สวัสดีครับ ผมรุ่งสุริยาครับ รุ่งขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่าน แล้วก็ผู้ที่เสียสละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมแพทย์พยาบาล แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังในการที่จะช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ ผู้ที่ประสบปัญหาในขณะนี้นะครับ สิ่งที่เราจะช่วยกันได้นะครับ นั่นก็คือ save ตัวเองในการที่จะอยู่บ้าน นะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับพี่น้องครับ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราช่วยกันได้ครับ คือส่งกำลังใจให้ผ่านวิกฤตนี้ไปโดยเร็ว แล้วก็นะครับ save ตัวเองนะครับในการที่จะออกไปไหนมาไหนนะฮะตามที่มีข้อกำหนดต่างๆนะครับ ผมได้กำหนดเอาไว้ แล้วก็อย่าลืมนะฮะสำหรับคอลูกทุ่งของเราครับ อย่าลืมติดตามชมรายการชุมทางดาวทอง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ
ชุมทางดาวทอง